สวัสดีครับผมพันโทบุญส่งทองมาก ตำแหน่งนายทหารประจำตัวผู้บังคับบัญชาแต่ตอนนี้ไปช่วยราชการอยู่ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพัทลุงในตำแหน่งหัวหน้าชุด ตรวจสอบข่าวสาร หรือว่าชลต.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพัทลุง จุดเริ่มต้นก็ด้วยความรักอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กเนื่องจากว่า มีพ่อเป็นทหารผ่านศึกไปด้วยพ่อรัก ทหารมากอยากให้ลูกเป็นทหาร ก็เลย เมื่อจบมศ.5 แล้ว ก็ ถึงเวลาเกณฑ์ทหารก็ไปร้องขอเข้าเป็นทหาร ก็เลย ได้ไปอยู่ที่ กองทัพเรือนะกรมนาวิกโยธิน ที่อำเภอสตรี เป็นเวลา1 ปี แล้วก็ด้วยความตั้งใจก็เลย มาสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ ได้ ก็ได้เรียนนักเรียนนายสิบ นะรุ่น 3/27 มศ.ปลาย หรือว่า 17/27 นะของกองทัพบกนะครับด้วยชีวิตอยากจะเป็นนักรบก็เลยเลือกเหล่าราชตอนแรก ในการเลือกสถานที่ลงก็เลือก รบพิเศษทั้ง3หน่วย นะครับแต่ก็ไม่ได้ดังใจ ก็เลยไปตกอยู่ที่กองพันทหารราบที่5กรมทหารราบที่15ค่ายโคกสูงหรือค่ายอภัยวิรักษ์ จังหวัดพัทลุงเมื่อจบมาปั๊บเราก็ได้เป็นครูฝึกทหารใหม่ อยู่ประมาณ1 ปี หลังจากนั้นก็ออกไปหน้าที่สนาม ในหน่วยสันตินิมิตร นะ ประมาณเกือบ2 ปี แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะช่วยกันปราบปรามโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา นะช่วงเมื่อปี 29 นะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาได้ออกมอบตัว หลังจากนั้นก็ กลับมาอยู่ที่กองพันก็เริ่มเป็นครูฝึกทหารใหม่ ก็ไม่ได้ออกสนามอีกเลยจนกว่า จะมาเกิดเหตุการณ์ปล้นปืน เมื่อปี 2547 นะ ก็ได้ออกไปอีกครั้งหนึ่ง ในตำแหน่งของ รองผู้บังคับหมวด สำหรับเครื่องหมาย ที่ประดับหน้าอกนั้น นะครับก็เครื่องหมายเสือคาบดาบหรือว่าเลี้ยงเยอร์หรือว่าในการรบแบบจู่โจม นะก็รุ่น 49 นะซึ่งผมก็ตั้งใจว่า จะต้องเอามาประดับ นะหน้าอกให้ได้ ด้วยความมุ่งมั่น นะด้วยความอดทนตรงนี้นะก็เลยทำสำเร็จนะทั้งสองหลักสูตร นะ อีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็นหลักสูตรส่งทางอากาศ นะรุ่นที่ 20 นะครับส่วนปีกอเล็กก็กระโดดร่วมกับฝรั่ง ในหลักสูตร บาลันทอสนะซึ่งทำการฝึกที่ค่ายฝึกรบพิเศษสิชล ก็ สำหรับ การบรรจุเข้าเป็นข้าราชการของกองทัพบกนั้น นะกองทัพบกได้ให้เราทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของ นะยศ เงินเดือนอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตัวเรา นะถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ผู้บังคับบัญชาเขาจะไม่ทอดทิ้ง นะเขาก็ ดูแลเป็นอย่างดี นะการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวเราถ้าเรามีความรับผิดชอบงานในหน้าที่นะผู้บังคับบัญชาเขา จะนำไปพิจารณาในการพิจารณาบำเหน็จให้อยู่แล้ว วันอยากน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่น มีความอดทน มีความอดกลั้น และมีความพยายามนะที่จะ ก้าวไปข้างหน้า ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่รับใช้ชาติมา จนถึงครบวาระ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ยากมากนะที่จะหลายคนที่จะอยู่ถึงเหมือนอย่างพวกเราที่จะเกษียณ ในไม่กี่วันนี้ เพราะว่าการทำงานมาถึงขั้นนี้ได้ มันต้องใช้ความอดทน เป็นอย่างมาก